สวัสดีครับ Thirdday Auto Parts ครับผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับ GLC สอง สอง ศูนย์ ดี คันด้านหลังผมนี้นะครับ วันนี้นะครับลูกค้าเรานะครับเข้ารับบริการติดตั้งชุดกันชนเป็นรุ่นท็อปสุด GLC 63 AMG ชุดนี้ครับผม ซึ่งของเดิม GLC สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้นะครับมาพร้อมกับเป็นกันชนตัวเริ่มต้นนะครับ วันนี้ลูกค้าเราจัดชุดกันชนโหดๆแบบนี้นะฮะเป็น GLC 63 AMG ครับผม และเดี๋ยวเรารอติดตามนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนครับผม